ดีจังเลยวันนี้วันศุกร์ ไปเอาไอศครีมมาจากไหนน่ะ อะไรน่ะเบลล่า แค่อยากชิมเฉยๆน่ะ ชอบกินไอศครีมกับคุกกี้ใช่ไหม งั้นหยิบมีดคมๆมาหนึ่งอัน และตัดส่วนบนของกระป๋อง คุณจะได้ที่ตัดออกมา สำหรับแซนด์วิชไอศครีมที่สมบูรณ์แบบ มีใครสั่งเจ้านี่ไหม มาหาแม่มาลูก อร่อยจริงๆ ไม่มีอะไรดีไปกว่าการได้ออกไปดูหนังในคืนวันศุกร์กับเพื่อนซี แต่อย่าลืมซื้อป๊อปคอร์น2ถังนะ ในเมื่อคุณมีป๊อปคอร์นเป็นของตัวเอง แล้วทำไมจะต้องมาลำบากใจแบบนี้ตลอดการดูหนังทั้งเรื่องด้วยล่ะ โอเค บางทีถ้าย้ายมันไปให้ไกลมือเธอหน่อยก็คงไม่มีปัญหา เอาเลยวิกกี้ เอื้อมไปหยิบเลย เอาจริงดิ เอาล่ะ ฉันจะไม่ยอมให้เธอมาแตะต้องป๊อปคอร์นของฉันอีก คิดออกแล้ว ถ้าวันนั้นคุณสวมเสื้อฮู้ดไปแล้วก็แค่หมุนด้านหลังให้หมวกมันมาอยู่ข้างหน้า ใช่แล้วแบบนั้นแหละ เสร็จแล้วก็เทป๊อปคอร์นลงไปในหมวกซะ ป๊อปคอร์นลูกพ่อมาหาพ่อมา แจ๋วมากเควิน กินให้อร่อยนะ ส่งป๊อปคอร์นมาหน่อยสิ เฮ้ โทษทีฉันว่าเกือบหมดแล้วล่ะ ได้ งั้นเดินกลับบ้านเองแล้วกันนะ
โอ้ถึงเวลาอาหารเที่ยงแล้วรอมาตั้งนานแล้วเนี่ย ใส่น้ำสลัดลงไปแล้วก็เตรียมอร่อยได้เลย เอ้ยทำไมน้ำสลัดต้องเลอะมืออยู่ประจำเลยอะ แล้วเวลาคลุกให้มันเข้ากันนี่ก็ยิ่งเลอะเทอะไปใหญ่เลย บ้าจริงให้ตายสิ เฮ้ยลิลลี่ทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะ อาหารเที่ยงช่วงเวลาที่ดีที่สุดของวันเลย แต่ไม่เหมือนลิลลี่ เควินใช้วิธีชาญฉลาดของเขาเองในการบีบน้ำสลัดไม่ให้เลอะมือ แค่ใช้ฝากล่องในการบีบน้ำสลัดเพื่อไม่ให้มันเลอะนิ้วของคุณ เมื่อบีบเสร็จแล้วปิดฝาและเขย่าเบาๆ จนแน่ใจแล้วว่าน้ำสลัดคลุกเคล้ากับผักจนทั่ว แค่นี้ก็ได้สลัดสุด perfect แล้ว ทำไมไม่โชว์วิธีนี้ฉันดูก่อนหน้านี้เราเควิน
คำตอบคือ 5 คิดว่านะ โอเค ให้อาหารสมองหน่อย มันสดจัง เราจะตัดมันด้วยอะไรเนี่ย เดี๋ยวใช้มือแล้วกัน เหวอ น้ำสับปะรดหน้าโง่ พอกันที กินแอปเปิลที่น่าเบื่อแทนก็ได้ เฮ้ โอ้ สับปะรด นี่ไง ใครเขาใช้มีดกัน ในเมื่อใช้ทริคนี้ได้ ฮะ เวทมนต์ผลไม้อะไรกันเนี่ย ใครจะรู้ว่าดึงออกมาเป็นชิ้นได้ อัจฉริยะมากเลยเบลล่า
ได้เวลาของว่างยามบ่ายแล้ว และชีสโทสต์เท่านั้นที่ฉันต้องการ แค่รอให้เครื่องปิ้งขนมปังนี้เด้งขึ้นมาทุกอย่างก็เรียบร้อย เฮ้ยทำไมมันนานนักนะ โอเค มันน่าจะเสร็จได้แล้วนี่นา หรือว่าขนมปังมันติดอยู่ในเครื่องหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยคุณขนมปังทุกอย่างโอเคไหม นั่นเสียงอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอวิกกี้ ฉันก็แค่ดูว่าทำไมขนมปังมันไม่เด้งออกมาสักที แล้วจู่ๆมันก็ระเบิดตูมเลยอ่ะ โอ้ดีนะที่เธอไม่เป็นอะไรอ่ะ แต่ตอนนี้เครื่องปิ้งพังซะแล้ว และฉันก็ยังหิวอยู่เลย นี่รู้อะไรไหม เธอไม่ต้องใช้เครื่องปิ้งขนมปังก็ได้ แค่ใช้แผ่นอลูมิเนียมฟอยล์แล้ววางขนมปังแผ่นลงไปแบบนี้ จากนั้นวางชีสของโปรดทาลงไป แล้วก็ปิดท้ายด้วยขนมปังอีกแผ่น ทีนี้ก็พับแผ่นฟอยล์แต่ละด้านแบบนี้ เสร็จแล้วก็ใช้เตารีดของคุณนาบลงไปเลย จากนั้นพลิกกลับและทำเหมือนกันกับอีกด้านหนึ่ง เมื่อเสร็จแล้วทิ้งไว้ให้เย็นสักครู่ก่อนจะจับมัน โอเค ได้เวลาละ ดูสิเป็นชีสโทสต์ที่ perfect สุดๆ จากนั้นก็หั่นครึ่งก่อนที่ชีสจะเย็นไปซะก่อน และคุณก็จะได้ชีสเยิ้มๆยืดๆแบบนี้ ใช่แล้วนี่แหละที่ฉันกำลังพูดถึง วิกกี้ของว่างเธอพร้อมแล้ว ให้เธอชิมก่อนคนแรกเลย วันนี้เธอช่วยชีวิตฉันไว้แท้ๆเลยโซเฟีย เฮ้ยว่าไงลิลลี่ ขอโอริโอสักชิ้นนะ ไม่ว่าอะไรใช่ไหมสำหรับคุกกี้เนี่ยขาดไม่ได้เลยคือนมเย็นๆต้องเอาไว้จุ่มกินยังไงล่ะ โอเค เย็นไว้ โอเค ลองวิธีนี้ดูเป็นไง ค่อยๆจุ่มแบบระวังสุดๆเลย ไม่ใช้ไม่ได้เหมือนกัน โอเค ใครก็ตามที่ออกแบบแก้วสูงอันนี้มาเนี่ยรู้ไว้เลยนะมันสร้างความลำบากมาก รับนมโอริโอไหมทุกคน ให้ตายไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้ว โอ้เควินดูเศร้าจัง ฉันน่าจะช่วยเขาได้นะ เฮ้ยเควิน ฉันว่าฉันเจอวิธีที่จะช่วยเธอจากปัญหาคุกกี้จิ๋วเหล่านี้แล้วล่ะ จิ้มด้านข้างคุกกี้ด้วยส้อมแบบนี้ ทีนี้นายก็จุ่มลงไปในแก้วโดยที่คุกกี้ไม่ร่วงลงไปกองในแก้วได้แล้ว เรียกฉันว่าเจ้าแห่งการจุ่มก็ได้นะ ฉันรู้นะว่าต้องทำยังไงบ้าง โอ้ นมกำลังดีเลย ซอสเอนซิลาด้านี่ทำยากกว่าที่ฉันคิดแฮะ บางทีอาจต้องสวมวิญญาณความเป็นเม็กซิกันช่วยสักหน่อย ถึงจะดูแปลกๆ แต่ว่ามันน่าจะได้ผลนะวิกกี้ และหลังจากเต้นเสร็จแล้วคุณก็เริ่มทำกัวกาโมเล่ได้เลย ฉันมีอะโวคาโดแล้ว โอเค ดูเหมือนว่าเธอจะมีส่วนผสมทุกอย่างครบแล้ว และไม่ช้าฉันก็จะได้นาโชแสนอร่อย เดี๋ยวนะ โซเฟียกำลังจะกลับถึงบ้านในอีก5 นาทีงั้นหรอ ฉันทำเสร็จไม่ทันก่อนเธอมาแน่ๆ มีอะไรพอจะช่วยฉันได้ไหมนะ ถุงซิปขนาดใหญ่นี่คงพอได้ ใช่แล้วมันจะช่วยฉันได้แน่ๆ เตรียมถุงซิปขนาดใหญ่แบบนี้แล้วนำส่วนผสมของกัวกาโมเล่ทั้งหมดใส่ลงไป จากนั้นก็ปิดปากถุงให้สนิท ได้เวลาสนุกแล้วด้วยการบีบทุกอย่างด้วยมือของคุณ ใช้นิ้วช่วยบี้อะโวคาโดให้ละเอียดแล้วก็ขยำทุกอย่างให้เข้ากัน หลังจากเสร็จแล้วให้รีดดันมันไปอยู่ที่มุมอีกด้านหนึ่งของก้นถุง แต่แทนที่จะเปิดถุงออกให้ตัดรูเล็กๆที่ก้นถุงแทน วิธีนี้คุณก็จะสามารถบีบมันออกมาใส่ถ้วยได้เลย ได้เวลาจิ้มกันแล้ว ถอดหนวดนี่ออกก่อน เอาล่ะ ดีขึ้นละ เฮ้ย อร่อยใช้ได้เลย โซเฟียมาแล้วเหรอ รีบชวนเธอมากินด้วยกันดีกว่า เลิกเรียนแล้วได้เวลาพักผ่อน วางไม้เหล่านี้นิดหน่อยงานของฉันก็จะเสร็จแล้ว เควินดูน้องหมาสิน่ารักสุดๆเลยอ่ะ โอ้ยตายเศษขนมเลอะเสื้อฉันหมดแล้ว เลอะสุดๆเลยลิลลี่ นั่นเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งของขนมที่มีชีส นิ้วชีโตสตอนนี้ฉันสกปรกมาก เฮ้ย ขอยืมเจ้านั่นสักแป๊บได้ไหม ฉันต้องใช้มันทำงานนะ เออระวังนะลิลลี่ เธอคงไม่อยากให้อะไรพังใช่ไหม สำเร็จเยี่ยมมากสาวน้อย แค่นี้เธอก็สามารถกินชีโตสโดยไม่ต้องเสียสละให้มือเลอะแล้ว เสร็จฉันละเจ้าขี้แพ้เข้าไปในปากซะ
เอาล่ะ ในที่สุดก็ได้เวลามื้อเย็นแล้ว อู้ นิ้วฉัน ข้าวโพดนี่ร้อนเกินไปแล้ว เธอก็แค่รอจนกว่าจะเย็นไม่ได้หรือไงโซเฟีย โอ้ไม่นะ คว้าเอาไว้เร็ว เกือบได้แล้ว ถัดจากมันฝรั่งร้อนๆ โซเฟียเพิ่งคิดค้นเกมขึ้นมาได้ ข้าวโพดร้อนๆไง อู้ ดูนั่นสิ ท่าทางโซเฟียจะคิดอะไรสักอย่างอยู่ จะเปลี่ยนร่างจระเข้ตรงนั้นให้กลายเป็นของใหม่ๆได้ยังไง หลังจากคุณตัดจระเข้ออกเป็น2ท่อนแล้ว ให้เทกาวลงไปในส่วนล่างเหมือนเทใส่ถ้วย คราวนี้ให้เอาส้อมปลายแหลมแบบนี้มาและติดส่วนก้นลงบนกาวที่เทไว้ เห็นไหม พอดีเป๊ะเลย พอกาวแห้งแล้วให้ลองเสียบเจ้าจระเข้ไว้ในแต่ละฝั่ง ส้อมเสียบฝักข้าวโพดนี้ทำให้เห็นว่าบางทีการเล่นกับอาหารก็ยอมรับได้ และไอเดียนี้ยังน่าสนุกดีสำหรับปาร์ตี้หน้าร้อนด้วย เอาละสาวๆ ได้เวลาแทะกันแล้ว